สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีพี่น้อง ฝนก็ยังตกปล่อยๆ อยู่เด้ ตกเบิดมื้อ บาดแฮงบาดคอย โพดโพฝนตกพี่น้อง พากันมาเฝ้าโต่งยามโต่งตั้งแต่เช้า ยังบ่ได้พากันกลับอยู่ กินข้าวเช้าอยู่พี้ ข้าวเที่ยงก็สงสัยกินอยู่พี้เนาะ แต่ว่าทีมเฝ้าก็เฝ้า แต่ว่าล่าสุดคุณยายลงมาเฝ้าโต่งเนาะ มากินหมกปลาซิว ทั้งหมก ทั้งปิ้ง ทั้งจี่ ปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็งพี่น้อง กะลงหลายพอสมควรอยู่ คุณยายมาเลาะเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา มาเบิ่งข้าว ข้าวกำลังออก สวัสดีจ้าคุณยาย ฝนก็ยังปล่อยๆ อยู่พี่น้อง
เราอะให้ปลูกให้มันได้แนวได้เราอะ มาปลูกของเราแล้วก็ว่าให้มันได้แนว
พูน เห็นหญ้าก็บ่ได้ลกไปนำ เดินออกกำลังกายถือถุงหมากเด้พี่น้อง บ่แม่นถุงเงินเด้นั่น ถุงหมาก เบิ่งแน่มืดฝนนะพี่น้อง พูน มืดฝนน่ะเป็นคู่เป็นคู่อยู่ แต่ละมื้อน่ะบ่ได้เห็นแสงแดด ตกมาเป็นระลอกระลอก เดี๋ยวแฮงเดี๋ยวค่อยอยู่ คุณยายเพิ่นลงมาเบิ่งลูกหลาน ลูกหลานก็ลงมาเฝ้าโต่งเบิด มากินข้าวอยู่พี้ เพิ่นก็เลยลงมา ย่างเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งสวนหมากถั่วหมากแตง มืดฝนพี่น้องมาอีกแล้ว เมื่อคืนตกสอดแจ้ง ตกตั้งแต่ 3 ทุ่ม ก็เลยได้ปลาลงโต่ง อันนี้ก็ตกปล่อยๆ อยู่เด้อพี่น้อง ข้าวกำลังออกท่านผู้ชม นี่ แถวนี้ก็เริ่มออกก็ได้ข้าวนะ เริ่มออกงวงแล้ว กำลังเริ่มซี่เนาะ นี่ ข้าวกำลังออกเด้อพี่น้อง เดือนหน้าก็เหลืองแล้ว สิได้เกี่ยว ข้าวก็งามอยู่ปีนี้ พู้น ข้าว เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งโต่งนำเขาอีกเนาะ พากันเฝ้าโต่ง เด็กๆก็บ่ได้ไปโรงเรียน มื้อนี้ฝนตก ตกเบิดมื้อ มื้อใดฝนตกหนักก็บ่ได้ไป คนเลี้ยงวัวก็จะเป็นน้องเหมยมื้อนี้ บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้อง ก็เลยเลี้ยงวัว
สบายดี
เฝ้าให้มันก้มมากินข้าวงามข่อยเบิดอีกซะละ เห็นแต่ฮอยกัด งัวหลายโต งัว 16 โต เบิ่งแน่นี่ฮอยงัวกัดเข้า ท่านผู้ชม ถ้ามันตั้งท้องแล้วมันกัดแล้วมันบ่ป่งเด้ ถ้าเข้าออกแล้วมันกัดแล้วบ่ป่งเนาะ ลงมาเบิด คู่แฝด เจแหล่ สาวลอย บ่าวอ้อย ยายรวย น้องเหมย บ่าวแป๊บ สาววัน พากันหมกปลาปิ้งปลาอยู่พุ้น ตั้งแต่เช้าแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่ไข่ก็มาเลี้ยงงัวก็มากินข้าวอยู่เนี่ย พุ้นแซวๆอยู่อัน อยู่ตูบ อยู่อันกระท่อมพุ้นพี่น้อง พุ้นแซวๆเห็นบ่ ทั้งปิ้งปลาทั้งหมกปลาเด้อพุ้น จี่ปลา กินอยู่เบิดมื้อ อันนี้คือความสุขพี่น้อง เนาะ ปลาได้มาก็แบ่งกันกิน แท้จริงนะมันเป็นนาบ่าวหมีเด้ แต่ว่าญาติพี่น้องหกเจ็ดครอบครัวก็แบ่งกันกินเบิดสุคู่สุคน เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่มีหม่องโต่งปลาเนาะ อีกอย่างปลาแถวละแวกนี่น่ะ มันลงนาบ่าวหมีเบิดเด้พี่น้อง แถวนี้นะมันค่อยลงพี้เบิด น้ำนะมันก็ไหลลงพี้เบิด เพราะฉะนั้นก็มาลัดโต่งปลาอยู่พี้ อยู่หม่องอื่นก็บ่มีหม่องโต่ง น้ำมันบ่ไหล นาบ่าวหมีมันเป็นสายฮ่องเนาะ ลงไปนี่มันมีผาย มีฮ่องลงพี้ มันค่อยลงทางพี้ เพราะฉะนั้นปลาแถวละแวกนี่มันก็สิลงพี้เบิด นายายลี นาเจแหล่ มันก็สิมาลงพี้ นาลุงเลิน นายายลุน ยายลุนก็ลงพี้เนาะ สิไปลัดหม่องอื่นมันก็บ่มีหม่องลง ก็เลยแบ่งกันกิน ท่านผู้ชม พุ้นน้องทำมาเล่นน้ำ จี่ปลาปิ้งปลาพี่น้อง บรรยากาศสุดๆ เบิ่งแน่มืดฝนน่ะ เดี๋ยวก็เอิดมา เมื่อกี้นี่ก็ตกแฮงอยู่ เดี๋ยวก็หยุด ป๊าด สิพากันปิ้งกันเผาอยู่นี่เบิดมื้อติ
จ้า
ฮะ
เบิ่งในอันของบักหำนะ เกือบขี้เถ้าออกหรอก
ท่านผู้ชม หมกหยังยายมา หมกปลาซิวไว้กินแลงพี่น้อง หมกใส่อันผักกะแยงหอมๆ บ่ายข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง หลายคนหลายคนเอามาหมกใส่ผักอีตู่กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ จี้อีหยังอีกซีมอน จี้ปลาอีกแล้ว ปลาน่ะบ่ได้ยัง ยกมาบัดได้ก็มาจี้กินจนเบิด
สบายดี เอาบักเท้า
โพด ถ้าผู้กินแล้วก็สินอน นอนแช่กินอยู่นี่ล่ะ พี่น้อง โอ้ย ซีมอนนั่งอูดเจ้าของ เริ่มแจ้งๆ แดดออกมาได้นี่ จนนี้ก็ตกอีก ป๊าดโถ หมกไผหมกมัน พี่น้อง โพดโพ
นั่งขาไกวแนง แบบเจ๊ยังไง
กินไปจักรอบแล้วค่อยถามแน่ ตอนแรกว่าสิไปขังแยงพี่น้อง อยู่ในห้อง ถือแยงลงมาแต่บ่มีผู้ไป โอ้ย สิไปตำบักหุ่งอีกละเต เฮ็ดหยังทำ เล่นน้ำพี่น้อง ลงมาแล้วบ่ได้เฮ็ดหยัง เล่นแต่น้ำ บรรยากาศเฝ้าโต่งพี่น้อง คันฝนตกเบิดมื้อก็ได้มาเฝ้าเบิดมื้อเด้ กลางคืนก็มาเฝ้า แต่อันนี้ยามไปหลายรอบแล้ว สี่รอบห้ารอบแล้ว น้ำมันก็ไหลอยู่ ปลาก็ลงเรื่อยๆ ที่เฝ้าปลา กระท่อมกลางนา มื้อเช้าบ่ได้มีแต่ปลาลงนะ ปิงก็ลงพร้อม มายามมื้อเช้านี่มีฮอดปิง บ่ได้เฮ็ดหยังเด้พี่น้อง เด็กๆ นะ จี้ปลา จี้กินอยู่เบิดมื้อ
จี้กันทั้งวันเลยนะ
แต่ละคนพากันหมกปลาซิว ปลาซิวก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ มันเด้พี่น้อง แซ่บ เบิ่งแน่หมกปลาซิว พากันหมกผู้ละหมกผู้ละหมก หมกใส่ใบตองกุง เอาไว้กินแลงพะนะ พู้น ทางบ่าวออยก็สิปิ้งปลาเข็งอีกแล้ว จี่ปลาเข็ง ปลาเข็งก็แซ่บเด้พี่น้อง มันเนาะ กินกับตำบักถั่ว
ยังบ่ทันได้อยากเลย
ปลามันก็ลงเรื่อยๆ แต่ว่าบ่แฮงเท่าปีที่แล้วเด้ ปีที่แล้วนี่น้ำมาแต่ละเทื่อน่ะแฮงเนาะ มันตกแฮง อันนี้จนเอาบ่อยู่เด้ เวลาน้ำมาแฮงๆ นี่มันบ่ได้อยู่เด้พี่น้อง สาเหตุที่เฮ็ดแบบนี้กว้างๆ เพราะว่าน้ำมาแฮงแล้วมันเอาบ่อยู่ หลายคนบอกว่าคือบ่อันหยิบแบบเป็นโต่ง มัดจุกก้นไว้ เวลาเอาก็เทเอาง่าย ถ้าน้ำมาแฮงเอาบ่อยู่ ก็เลยเฮ็ดโต่งใหญ่แบบนี้ แต่น้ำก็หลายอยู่ พากันยกหลายรอบเด้ เอามายกอีกดูเจแหละ จักเอามันลงแล้วบ่จัก มายกแสง มายก สาวแสงก็ปิดร้านมื้อนี้ โพดโพฝนตก ตกเบิดมื้อ ตกเบิดเว็น แต่มันก็บ่ค่อยลงหลายเด้ เด้ ปลาน่ะ นี่เด้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ปลาน่ะ
โอ้ย มันแดด มันกำลังลงอยู่นั่น
พี่ซีมอนคือมาย่ออยู่เทิงพุ้น มาเซาลงอยู่เทิงนั่น อุ้ย อย่า อันไม้อันนี้มันบ่ดี ไม้แต่ใด ปลาอันนี้นะ เห็นบ่ปลาเข็งนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ปลาเข็ง ก็บอกว่าแยงขาด ไปหาแนวมาเย็บ ปลาซิวกำลังลง แยงขาดนะฮะ เอาเข็มลงมาเย็บไว้ ไหน
ต้องเมือเอาเข็มมาเย็บ
โอ้ย บ่หลายซ้ำพี่น้อง เพราะยกหลายรอบแล้วเนาะ นี่ ปลาเข็ง ปลาค่อ ตักแกมาตัก พอยกไปหลายรอบแล้ว
โอ้ มีแต่ปลาเข็งกับปลาอ้อ
เอาปลาค่อ อันปลาซิวมันยาลงหรอบ่
มันบ่แดด มันแดด มันลง
อุ้ย มันเต้นออกหมดแล้ว เอา ตัก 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 ได้พอปิ้งยกแต่ละเทื่อ นี่ใส่ปลานะ เอาไปพุ้น เรื่อยๆ พี่น้อง ได้เทื่อละ 5 เทื่อละ 10 ช่วงสายๆ อะลงหลาย ปลาซิว ปลาเข็ง แต่ว่ารอบนี้นะบ่ค่อยหลาย บ่ได้พากันเฮ็ดหยังกันเลย อันเฝ้าโต่งอยู่นี่เนาะ ทีมไปเลี้ยงงัวก็เลี้ยง ฝนก็มาเรื่อยๆ เด้ กระสอบปลาบ่แล้วนะ
จ้า
กระสอบปลาเบิ่งแน่พี่น้อง อุ๊ย ปลาถึงขนาดใส่กระสอบปุนตีปลานะ
โอ้ มันได้บักหลายนึงหลาย
นี่ท่านผู้ชม นี่ ปลาเข็ง ผู้ดี ผู้ดีปิ้ง ผู้ดีทอดพี่น้อง โตซ้ำ 2 นิ้ว 3 นิ้ว ปลานานะจ๊ะ
ปลานา
โอ้ย ไปแล้ว ปลานาติปลาตา ขังใส่กระสอบพุ้นน่ะ ขึ้นไปหาเอาเข็มกับผ้ายมาเย็บ มันออกแล้วนะหั่นนะ
เอาไม้ใส่ร้อยหนึ่งมาไปสองมาหา
เออ แล้วตัดเอาธงแยงมาเย็บพร้อม เย็บใส่ปลานี่ แยกปลา แยกบ่หรือว่าใส่นำกันเบิด แยกปลาค่อ ปลาเข็งน่ะรวมต่างหาก
ปลาเข็งมันยุ่มเลย
เอาเบิ่ง เบิ่งดู พับลงดู
อย่าเพิ่ง
อันนี้เหลือกินนี่พี่น้อง พากันจี่กันปิ้งว่าซั่น
จนหัวกินหัวกรอบ
เออ นี่ ท่านผู้ชม ปลา หลายคนบอกว่า เอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียว แต่ปลาก็บ่ค่อยมีตัวใหญ่ดอกพี่น้อง
เนาะ
ปลาค่อ หลายคนว่าพอดีต้มส่ำนี้ว่าซั่นว่า ท่านผู้ชมผู้ใดอยากมาเด้อพี่น้อง ฤดูกาลปลาลงโต่งอีกแล้ว ปลาค่อ แกงส้มบ่ ต้มบ่ ปิ้งบ่ ทอดบ่ กินซุมื้อหลายก็บ่อยาก ไคแน่แต่จี้กินเล่นพะนะ เออ
แซ่บ จี้กินเล่น
มัดแล้วเอาไปแช่น้ำบ่นี่ ระวังยกขึ้นมาบ่เห็นจักโตเด้อ กระสอบขาดพะนะ
เนาะ
มาตะมัดเพราะว่ากระสอบขาด
วันนี้ลงไปหลีเขาเจ้าอยู่ลูก
มืดฝนเดี๋ยวก็ตกอีกเด้นี่ เบิ่งในป้าด ทางพู้นก็มืดมาอีกแล้ว เอาไปแช่ใส่
แช่นี่แหละค่ะ
นี่หม่องแช่ปลากระสอบปลาเจแล่ กลับมาอีกทีกระสอบหายพะนะ ไหลไปตามน้ำ ซวยเลย อันนี้ปลาเข็งนะจ๊ะ นี่พี่น้อง ปลาเข็งก็ตัวใหญ่อยู่เนาะ นี่ แต่ว่าปีที่แล้วปลาเข็งหลายหลาย แต่ปีนี้ยังบ่ปานใดเด้ บางมื้อก็ลง บางมื้อก็บ่ลง พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้ว สบายดี